ยุคติดขือที่สองเรามาที่ชมรมคนติดขือประกอบไปด้วยอีเร็วยิ่งกว่าแสง เจมนักวับขี้หลงขี้ลืม พี่หมีเปาปลาเข็ม
แกงปลา
ซอซอเกมเมอร์
ก็ง่ายเกิน
กิมจอมพลัง ของพวกเราคือ ชมรมคนติดขือ ต่อกันเลยนะฮะ เราก็บินได้แล้วตอนนี้ นี่เราก็จะไปปราบมังกร นี่ลอยแบบนี้ได้สบายเลย โอ๊ะทำไมมันติดเนี่ย มันต้องข้ามได้สิ อ๋อ มาทางนี้ นี่เรียบร้อยมา <laughs> มันแล้ว โอ้ยโอ้ย โย เฮ้ย โหสี่แฉกนะฮะ เฮ้ย เอาใหม่ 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 แล้วก็เวลอัพพอดี เฮ้ย อีกนิดเดียว โอ้โห จะปราบเจ้ามังกรตัวนี้ได้ละ เรียบร้อยฮะ โอ้โห จีจี มันถึงไป ดูเราไปเอาตัวพี่สาวเจ้ากลับมา ในดาบมังกรทวินนะฮะ ดีไม่ดำทวิน โคคุเซน ถ้าอยากได้ตัวพี่สาวคือแล้วก็ตามมาฆ่าสิ ได้ได้ได้ นะโค้ด <laughs> เอาละเร็วเข้า เรียกหาเราแล้วนะฮะ ปื๊บ แสดงว่าใกล้จะจบแล้วใช่ไหม <laughs> บินแล้วมันสบายฮะ รู้สึกมันเป็นกับดัก อ่าฮะอ่ะ ใช่กับดักชัวร์ ด้านในมาแล้วเฮ้ย โหตีเบาได้แค่นี้หรอ อุ้ยอุ้ยร่างแยกร่างแยก <laughs> ไม่ใช่ร่างจริง ดีมากฮ่าฮ่าฮ่า จะเพราะว่าพวกเจ้าเคยอ่อนแอเพียงไหน แต่นี้เจ้าทั้งคู่เต็มไปด้วยพลัง ขอบคุณมากจริงๆ ช่วงเวลาสุดท้ายก็มาถึง เจ้าของเจ้ารออยู่ที่อุ้งเท้าเยือกเย็น คงไม่เป็นไรใช่ไหมเราจะฝึกเก่งๆอีกนิดนึงนะ เจอศึกสุดท้ายเฮ้ยจะจบแล้วดิ เฮ้ยมาสิข้ารู้จักที่ที่หนึ่งไหนไหนดูสิ อย่าเพิ่งตกใจไปไม่ปิดคลิป ยังก่อนนะฮะ <laughs> ติดขือติดขือ นี่คือสุสานมังกร สำรวจที่นี่มา ลงกด ชืบ โอ้โหดันเจียนเพียบไปหมดเลยครับรังมังกรจัดการให้หมดจัดไป เอาล่ะเหลือตัวเดียวฮู้ฮู้ เรียบร้อยฮะปูแมว โอ้โหผ่านตัวทดสอบแล้ว ลงไปที่ศิลาจารึกนั่น อ้าวไม่เห็นคุยเลย ชืบ นี่นายสเปอร์รี่เพื่อนเจ้าแข็งแกร่งแล้วโลหิตมังกรอ่ะ ใช่แล้วปู <laughs> เราอยากรู้ว่าทำไมถึงแข็งแกร่งขึ้น <laughs> ใช่ใช่ เราจะต้องเรียนรู้กับท่านผู้เฒ่าตามข้ามา ไหนตามไปไหนปู่บินไปเลยละกัน นี่แมวน้อยของข้านี่คือท่านผู้เฒ่า อ๋อ เราเล่นใช่ไหมเนี่ย <laughs> โลหิตมังกรและท่านผู้เฒ่า เคยจับมือกันโอ้โห มีสภาพพังอยู่ใกล้ๆนี่ มาพบข้าเมื่อเจ้าพร้อม อ่ะฮะ เมื่ออัพอย่างรวดเร็ว ก่อนจะไปพบท่านปูนั้น <laughs> รู้แล้วใช่ไหมจะทำอะไร ก็ต้องพอไว้เพียงเท่านี้ก่อน <laughs> ติดขือเซฟเกมเลย
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เพื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับเย่